ค่ะวันนี้พี่เพ็ญสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ พอดีวันนี้มีโอกาสได้มา ดูมัน มะพร้าวหรือมันพร้าวส่วนทางภาคกลางเขาจะเรียก มันพร้าวนะคะ อันนี้จะใช้แกงก็ได้ค่ะ หรือไปทำของหวานหรือไปอบกินอะไรก็ได้ ก็พามาดู หน่อมันพร้าวที่เราขุดมานะคะ พอมาทิ้งไว้ไม่ต้องกังวลว่ามันจะตายเห็นไหมคะ มันโผล่หน่อออกมา เตรียมพร้อมที่จะเอาลงหลุมได้เลย ก็ถ้าคิดจะปลูกก็เดี๋ยวพี่เพ็ญจะแนะนำการปลูกนิดนึงนะคะ ตามที่พี่เพ็ญเคยทำมาเนาะก็จะตัดส่วนหัวตรงนี้ค่ะ ตัดส่วนหัวตรงนี้เป็นวงกลมเลยเนาะแล้วมาแบ่งซีกสับแบ่งซีกซีก แล้วก็เอาไปชำไว้ในถุงดำก่อนก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็ให้เราเตรียมหลุมแบบ เผาเผาเศษใบไม้เศษอะไรก่อนค่ะ แล้วก็ขุดหลุมใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ลองขี้วัวค่ะ แล้วก็เอาตัวนี้นะคะไปฝังเศษที่เราสับๆไปฝังชิ้นเดียวพอค่ะ แล้วก็อนุบาลเขาเดี๋ยวเขาก็งอกออกมาเอง มันนี้เป็นมันปีนะคะ คือปีหนึ่งจะได้ทานครั้งหนึ่ง พอเข้าฤดูหน้าแล้งเขาก็จะได้แทงหน่อออกมา เอ้ยเขาก็ต้นเขาจะตายไม่ใช่พูดผิดขอโทษ ต้นเขาจะตายแล้วทีนี้ก็พอต้นตายหมดดินแตกขึ้นมานั่นแหละค่ะ เราก็ขุดพันธุ์ไปปลูกได้เลย ก็ เดี๋ยวพี่เพ็ญจะลงให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้า ใครสนใจยังไง เดี๋ยวค่อยมาคุยกันตอนที่พี่เพ็ญได้ขยายพันธุ์ไปแล้ว แล้วค่อยทักมาก็เบอร์พี่เพ็ญก็ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้าสองนะคะ ก็ถ้าสนใจยังไงก็ทักมาได้เลย ไอ ดี ไลน์ก็ตัวนี้แหละค่ะ ใช้ตัวนี้ได้เลย ก็เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้พี่เพ็ญก็สวัสดีจ้า